สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกัน อี พี ที่สองร้อยแปด นะคะพี่กับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะพี่ สแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะพี่ วันนี้มาชม อี พี ที่สองร้อยแปด นะคะพี่ รายการที่หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ นี่นะคะ น้องได้มาเนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะคะพี่ ได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการหนึ่งร้อยนะคะพี่ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ แล้วค่อยรับกันไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้องด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะพี่ ชอบองค์ไหนยังไงทักหาน้องได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ เป็นพิมพ์นิยมนะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ น้องได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อโตนะคะพี่ วัดบางกระทิงนะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อดินเก่าๆสวยๆกันเลย นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ อันนี้จะเป็นพระยอดธงนะคะพี่ นี่นะคะพี่ สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ นี่นะคะพี่ สวยงามเลยนะพี่นะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ อันนี้จะมีกิ่งดังเพาะเลยนะคะพี่ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลย นี่นะคะ น้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะพี่ ไม่ปิดพระน้องเล่นกันนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมช้างคู่นะคะพี่ เอ้ยหลวงพ่อเดิมขี่ช้าง นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย นี่นะคะ นี่นะคะพี่ น้องต้องขออภัยด้วยนะคะ บอก บอกชื่อพระผิดนะคะพี่ นี่นะคะพี่ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมขี่ช้างนะคะ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่เก้านะคะ อันนี้จะเป็นจอบเล็กนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ วันนี้น้องมาช้าเลยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแพรนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลย นี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นซุ้มกอนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ สภาพสมบูรณ์นะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย นี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ นี่นะคะ น้องได้มาเลี่ยมเก่าแบบนี้เลย ข้างหลังจะเป็นหลังยันนะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะคะพี่ นี่นะคะ นี่เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นนางกวักนะคะพี่ นี่ กวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภนะคะพี่ เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆกันเลย นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะพี่ ไม่มีชำรุดนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานนะคะพี่ นี่นะคะ อันนี้น้องเห็นแปลกนะพี่ น้องเลยมานะคะพี่ นี่นะคะ ไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในองค์แรกเหมือนกันนะคะพี่ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อสวยๆเก่าๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆกันเลย สภาพสมบูรณ์นะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆเลย ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะอ้วนล่ำเลยมีตะเข็บข้างด้วยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ เป็นพิมพ์ตาพระอินทร์นะคะ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า น้องได้เหรียญเก่ามาแบบนี้เลยนะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ ชอบองค์ไหนยังไงทักบอกน้องได้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อสวยๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ นี่สวยๆเก่าๆอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่ นี่วันนี้น้องได้มาหนึ่งเหรียญนะคะ นี่นะคะพี่ ได้เหลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ นี่นะคะพี่ สภาพสมบูรณ์นะคะ ดูช้าๆ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะคะพี่แล้วค่อยรับกันไปนะคะ ไม่รับไม่เป็นไรนะพี่ อย่าลืมช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้องด้วยนะคะ น้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะ พี่น้องขอแจ้งไว้ก่อนนะคะ ต่อไปองค์ที่สามสิบนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่ออ่า หลวงพ่อกลวยบ้านกล้วยนะคะพี่ เอ้ยหลวงพ่อเดิมบ้านกล้วย นี่นะคะ จำชื่อผิดชื่อถูกแล้วเนี่ย นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆเลย ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ อันนี้จะเป็น อ่าหลวงพ่อเงินขี่ช้างนะคะพี่ อันนี้จะเป็นเนื้อออกแดงๆเนื้อนาคนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ ปีสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้านะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย วันนี้น้องได้มาหนึ่งองค์นะคะพี่ นี่นะคะ ใครที่สั่งน้องไว้มาปิด อี พี นี้เลยนะพี่นะ น้องจำเบอร์โทรไม่ได้นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็น สมเด็จนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อสวยๆเก่าๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ อันนี้จะเป็น พิมพ์นิยมนะคะพี่ หลวงพ่อเงินรูปหล่อเป็นพิมพ์นิยมนะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ อันนี้จะเป็น พิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะอ้วนล่ำเลยนะพี่ เนื้อคนละเนื้อเลยนะคะ นี่นะคะพี่ เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็น พิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ เนื้อเก่าๆกันเลยนะคะพี่ สภาพสมบูรณ์นะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ปกโพนะคะ นี่นะคะพี่ น้องได้มาสวยๆเก่าๆอย่างนี้เลย นี่นะคะ น้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะพี่ ไม่ปิดพระน้องเล่นกันนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่นะคะพี่ แต่ละงานแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะพี่ สภาพสมบูรณ์นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ อันนี้จะเป็น อ่า พิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตาหน้าศึกนะคะพี่ นี่ วันนี้น้องได้มาหนึ่งองค์นะคะ สวยๆเก่าๆกันเลย นี่นะคะพี่ น้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะ นี่นะคะพี่ นี่ สวยๆกันเลย ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ เป็นพิมพ์มือรองนะคะ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะพี่ อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ นี่นะคะพี่ ชอบองค์ไหนยังไงทักบอกน้องได้นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็น อ่าพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ น้องได้มาพร้อมเลี่ยมวันนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ
อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย นี่นะคะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็น
หลวงพ่อเงินขี่ช้างนะคะพี่อันนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะนี่นะคะพี่น้องได้มาสามแบบนะคะ นี่นะคะพี่เนื้อเก่าๆกันเลยนะคะ
ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็น
พิมพ์นิยมนะคะพี่ สวยๆอย่างนี้เลยหน้าตายิ้มเลยนะคะพี่ นี่นะคะพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ
อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ
อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆกันเลยดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะคะพี่นี่นะคะ
ต่อไปรายการที่ห้าสิบนะคะพี่รายการสุดท้ายนะคะ
อันนี้จะเป็นสมเด็จนะคะพี่ นี่เนื้อเก่าๆสวยๆกันเลยนะคะพี่สภาพสมบูรณ์นะคะนี่นะคะพี่
วันนี้น้องขอจบ อี พี ที่สองร้อยแปดนะคะพี่ฝากไว้กับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงินเบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะพี่สแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะพี่ วันนี้น้องขอจบ อี พี ที่สองร้อยแปดไว้ณที่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ